มาค่ะพี่น้องแม่ใหญ่เก่งสิพามาสักหลุ่ง มาสักหลุ่งนาแล้งเด้อพี่น้อง มาเบิ่งแบบโบราณโบราณยังมีอยู่เลย น้ำมันบ่พอเนาะพี่น้องเนาะ ให้มาเบิ่ง มีไงไหมเจ้าเฮ็ดหยัง แกนแห้งบ่ บอกกับคนหูหนวกกับจังซี่ล่ะพี่น้อง มีไงไหม นี่มันสิเป็นแบบสี่พี่น้องเอ้ยนี่ ใส่เหล็กตัวนี้ที่มันแหลมแหลมนี่พี่น้อง นี่ เก็บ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 นี่หยอดปุ๋ยก็ได้นี่ใส่ตัวนี้ โอ้ย เฮ็ดหลุมไป เบิ่งมีไงไหม เบิ่งเอาพี่น้อง เอาปักลงไปในหลุมจังสิ เฮ็ดแน่นๆ เอาดินใส่ให้มันแน่นๆบีบแน่นๆฝนบ่ตกมาหาอย่ามันตาย เออจังซั่นล่ะ เว้าแฮงบ่แม่นหยังเด้พี่น้องแม่ใหญ่ไหมเราบ่ได้ยิน ทานหูสั่งมาบ่ทันได้มาฮอดพี่น้อง <laughs> แต่เหลือตูนแล้ว เฮ็ดไปยาย สู้ไปเลือดชาวนาเนาะ แม่นข้าวสิราคาถูกปานใดเฮาก็เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะ ปุ๋ยคนละครึ่งพะนะพี่น้องป่านนี้ยังเลี้ยงลาวบ่ทันได้แล้วอยู่เจ้าสิให้ข้อยไปเอาตอนใด โอ้ย ปีนี้ล่ะชาวนาสิเดือดร้อนแรงเพราะหยังวะติ บ่มีเงินสิให้ค่ารถเกี่ยวพี่น้องเอ้ย สิให้ตั้งแต่ปุ๋ยคนละครึ่งหนำซ้ำสิให้เลาจกเงินอีกว่านี่แหมโอ้ยข้อยก็ละนายประเทศไทยรวมเลือดเนื้อ อือฮึๆเอาเดือดร้อนบ่เดือดร้อนก็รู้กันในปีนี้ล่ะเอา สักหลุ่งเด้อพี่น้องเด้อน้ำบ่พอ ดินก็แก่นแก่นแก่น เป็นดินอัน เขาเอิ้นดินสมองแหมพี่น้อง อืมแก่นแห้งจนว่าได้ให้อีพ่อมาไถให้อีก อืมเบิ่งด้านหลังแม่ใหญ่เก่ง นี่ด้านหลังนี่ให้พ่อแล้วมาไถอีกรอบวังหันพี่น้อง ก็สิดำได้อีกเนาะอันนี้เพิ่นดำเพิ่นไถไว้หลายมื้อแล้วมันก็ทรงแก่นพี่น้องนี่ น้ำก็พอกระเทินนี่แหม ดำก็ดำยากๆใส่คักๆบีบคักๆนี่บีบบีบมันคักๆย่านมันตายเออ บีบลงไปเจ้าเฮ็ด นี่บ่ได้เด้ยายไหม เขาตายได้มาสามอีกเด้เฮา พู้น เบิ่งบรรยากาศพี่น้องน้ำพอกระเทิน ทางนี้บ่มีน้ำเด้แห้งขินลิ้นเลยพี่น้องพี่ นี่ ต้องให้เรามาไถอีกแล้วก็สักหลุ่งอีกพี่น้อง เบิ่งเอา ภาพบรรยากาศ ชาวไร่ชาวนา เพิ่นก็สิบ่คิดฮอดดอกติ ชาวนาลำบากเนาะ สิมาคิดฮอดเฮ็ดหยัง เพิ่นก็อยากอยู่ห้องแอร์อยู่สำบายพู้นแหล้ว พู้นพี่น้อง สิห้าโมงแล้วเด้นี่ บ่มีเสียงฟ้าเสียงฝน ข้าวก็ป่นหญ้าอยู่พี่น้องเอ้ย ผู้ลางคนก็ว่าแม่ใหญ่เก่งเจ้าจ่มหยัง ก็จ่มซื่อๆนี่ล่ะ จ่มให้ฟ้าให้ฝนบ่มา อันตกต้องตามฤดูกาล จนว่าเดือนเจ็ด จนว่าสิเข้าเดือนแปดแล้วพี่น้อง ทางอื่นเพิ่นก็ไหลตามๆอยู่ บัดทางเฮาคือเป็นจั่งซี้ สักหลุงรอฝนเด้อพี่น้อง ก็เสี่ยงดวงเอา เสี่ยงดวงว่าเพิ่นสิมาทันเวลาบ่ ข้าวอันตั้งกกตั้งกอนี่ สิได้กินบ่ปีนี้ก็เสี่ยงดวงเด้อ เอาเฮ็ดไปเจ้ ข้อยก็ส่ำพาเจ้าเล่นเฮียนน้อยละมื้อนี้ ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามแหน่เด้อจ้าพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นข้าวหอมสยามเด้อนี่ ดำ เอ่อ โคกๆแหน่ คันแม่นว่าฝนตกมาก็พอดีละพี่น้อง นี่ไฮ่นี่อยู่ประมาณสองไร่ กับไฮ่นั่นก็เป็นสามไร่ที่รอดำอยู่นี่พี่น้องจ๋านี่ พาแม่ใหญ่ดำซุมื้ออยู่ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เด้อ ทางไกลทางไกลเด้อ กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะ